إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى أيضا يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أوصيكم بتقوى الله. พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรียกร้องเชิญชวน ให้บ่าวของพระองค์ ดำเนินชีวิต ในดุนยาในสภาพที่ยำเกรงต่อพระผู้เป็นเจ้า เพราะความยำเกรงต่ออัลลอฮ์นั้น เป็นทางรอด ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ คำว่าทางรอดในดุนยานั้นก็คือ เวลาอัลลอฮ์ ให้เกิดบาลา เหมือนกับที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ เราไม่ขายศาสนา นั่นคือทางรอดในอาคิเราะห์ด้วย แต่ถ้าการดำเนินชีวิตของเรา ในดุนยานี้ ไม่รับรู้ ในเรื่องราวของอาคิเราะห์เลย อัลลอฮ์ก็ให้รอด แต่ให้รอดแค่ดุนยา ผู้ศรัทธาเอาไหม รอดแค่ดุนยา แต่ไปอาคิเราะห์ ถูกอาซาบยังไม่มีวันสิ้นสุด ผู้ศรัทธาไม่เอาหรอกครับ เมื่อไม่เอาแล้วเนี่ย ถามว่า ทุกวันนี้น่ะ เราหมกมุ่นกับเรื่องของดุนยาอย่างเดียว หรือว่า หมกมุ่นกับดุนยาแล้วก็เนียดเป็นอาคิเราะห์ คนที่หมกมุ่นกับดุนยาแล้วก็เนียดเป็นอาคิเราะห์ นั่นคือคนฉลาด ส่วนคนโง่นั้นก็คือคนที่หมกมุ่นกับดุนยาอย่างเดียว คนเหล่านี้น่ะเวลาเขาจะจบชีวิต ทั้งๆที่เขามีชีวิตในดุนยามาแปดสิบปีแล้ว เวลาความตายมาถึงเขาเนี่ยพี่น้องครับ เขาบอกว่านี่ฉันจะตายแล้วเหรอ ฉันเพิ่งมีชีวิตในดุนยาไม่กี่วันเอง จะตายแล้วเหรอเนี่ย นี่คือใครครับนี่คือคนที่ดำเนินชีวิตในดุนยาไม่รับรู้ในเรื่องราวของอาคิเราะห์ ส่วนคนที่ ทำดุนยาให้เป็นอาคิเราะห์ คนเหล่านี้น่ะ วันที่เขา ถูกดึงวิญญาณออกจากร่าง คนเหล่านี้จะมีความสุขที่สุด เพราะอะไรนะครับ เพราะเขาจะไปรับความเมตตาของอัลลอฮ์ ตั้งแต่ศพของเขาถูกดึงวิญญาณออกจากร่าง วิญญาณจะนำไปสู่ฟากฟ้า การที่มาดึงวิญญาณของเรา จะนำของหอมที่สุดมาจากสวรรค์ พี่น้องครับ เพราะฉะนั้น ถามว่าการที่เราแบ่งเวลาให้กับอัลลอฮ์เนี่ย สักชั่วโมงหนึ่งได้ไหม ง่ายๆไม่ต้องเยอะ เอาสักชั่ววันละชั่วโมง พอเราทำเป็นนิจศีลเนี่ยพี่น้องทั้งหลายครับมันจะกลายเป็นเรื่องไม่ทำไม่ได้แล้ว มันจะทำให้การดำเนินชีวิตของเราบนโลกดุนยานี่เป็นอาคิเราะห์หมดเลย ตั้งแต่ตักข้าวใส่หม้อจะหุง ก็กล่าวนามของอัลลอฮ์บิสมิลลาห์ พอกำลังจะทานข้าวก็เนียดว่าทานทานข้าวเพื่อจะมีเรี่ยวแรงในการประกอบอาชีพและให้อัลลอฮ์เขายืม เป็นอาคิเราะห์หมดครับ เพราะฉะนั้น พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ฟะอินนัลฮายาตัสซะอีดะตะฮิยะฮะดะฟุลอัสมาลิกุลลิอินซานิน แท้ที่จริง ชีวิตแห่งความผาสุก นั่นเป็นเป้าหมายอันสูงส่งของการดำเนินชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้ แต่ว่า มนุษย์นั้น แตกต่างกันไป บางคนเห็นว่าไอ้ความสุขที่แท้จริงนั้นคือ รวบรวมทรัพย์สมบัติไว้เยอะๆ ซะกาตก็ไม่จ่ายพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับพอเรื่องราวของอาคิเราะห์มาถึงเรามันหงุดหงิดรับไม่ได้ พี่น้อง ข่าวที่ออกทุกวันเนี่ยเราเคยเห็นในทีวีใช่ไหม บางคน มีตำแหน่งดุนยาสูงส่งยิงตัวตาย บางคนมีทรัพย์สมบัติมากมายก่ายกองฆ่าตัวตาย เพราะอะไรครับเพราะในบ้านเขาไม่มีอิสลาม ในบ้านเขาไม่มีอิสลามเขาจึงมั่วอยู่กับเรื่องราวของดุนยานี้ผมถามว่า ถ้าความร่ำรวยเนี่ยเป็นความสุขที่แท้จริงนะพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ผมบอกว่าคนคนนั้น ไม่มีความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนาเลย ถามว่าฟาโรห์ฮามานกอรูน มีทั้งอำนาจมีทั้งทรัพย์สมบัติมีทั้งชื่อเสียงแต่จบชีวิตยังไง ทรัพย์สมบัติหรือเงินทองอะไรก็ช่างถ้ามีแล้วไม่ได้ให้อัลลอฮ์พอยืมคนนั้นคือคนโง่พี่น้อง เราซอฮาบะห์ที่เขารักอัลลอฮ์น่ะเศรษฐีเก็บทั้งหมดเขาจบชีวิตเหลืออะไรบ้าง นี่คือการดำเนินชีวิตในดุนยาอย่าอยู่อย่าไม่รับรู้อะไรเราตายไหมล่ะ ถ้าตายเตรียมตัวครับ คำว่ามุสลิม สายมีไหม คำว่ามุสลิมเนี่ยเรากับอัลลอฮ์เนี่ยคำว่าสายมีไหม ถ้ามี ที่ฆ่าคนร้อยศพจะเข้าสวรรค์ได้เลย ใช่ไหมครับ ถ้าคนมาร้อยศพอัลลอฮ์เข้าสวรรค์ เพราะเขารู้ตัวเองก่อนที่จะถูกดึงวิญญาณออกจากร่าง เตาบะห์ตัวได้สิบวัน ร้องไห้ร้องห่มเสียใจกับความชั่วที่มีในอดีต กลับมาเตาบะห์ตัวต่ออัลลอฮ์ท่วมไปด้วยน้ำตา จบชีวิตเอาสวรรค์ไปครับแต่ถ้าใคร ยังยืนการทุจริตยังยืนการทำชั่วยังไม่รับรู้เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นบนโลกดุนยานี้ว่าวิกฤตนิวเคลียร์มันจะเกิดเมื่อไรไม่รับรู้อยู่อย่างสุขสบายในสภาพที่ลืมอัลลอฮ์เตรียมได้ ทำไมล่ะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปโอบบ่าของอิบนุอุมัร ท่านพูดอะไรไว้ครับ กุนฟิดดุนยากะอันนะกะกอรีบ จงมีชีวิต ในดุนยาเหมือนกับคนแปลกหน้านะ เอาอาบิรุสบีลหรือเหมือนกับคนเดินทาง บางคนบ้านราคาสิบล้านห้าล้าน ไม่รู้จักมัสยิด นั่นอัลลอฮ์แกล้งให้ กับคนโง่ให้และใช้ไม่เป็น เมื่ออิบนุอุมัรได้ถูกนบีเตือนอุมัรอุมัรอิบนุอุมัรเอ๋ยท่านจงมีชีวิตในดุนยาเหมือนกับคนแปลกหน้านะหรือเหมือนกับคนเดินทาง พี่น้องดูนะ ซอฮาบะห์เขาตอบคำพูดของท่านรอซูลสุดยอด อิบนุอุมัรพูดอะไรต่อครับ อิซาอัสบะฮตะเมื่อถึงตอนเช้า ฟะลาตันตะดีศอบะมาซาอย่าตอนอย่ารอตอนเย็นนะ เมื่อถึงตอนเย็นอย่ารอตอนเช้า คำว่าอย่ารอคืออะไร มีใครกล้าพูดกับตัวเองไหม ว่าวันนี้ฉันจะมีชีวิตอยู่ถึงมักริบมีใครกล้าพูดไหมว่าแจ๋วมีไหมกล้าพูดไหม นี่ไงคำว่าอย่ารอ เตาบะเลยอิสติฆฟาร์เลยอินชาอัลลอฮ์จบชีวิตสวรรค์เป็นของเรา ฉะนั้น บางคนก็คิดว่าความสุขที่แท้จริงนั้น สุขภาพสมบูรณ์อยู่อย่างปลอดภัยมีความมั่นคงในฐานะ สองแล้วนะ วะบะดุฮุมยะราบางคนเห็นว่า อันนัสซะอาดะตะตะกูนุฟิลมัสกิลวาซิอะวันมาอากุลิลลาซีละวัซซาวยะติศอลิฮะ บางคนเห็นว่า ความสุขที่แท้จริงนั้นคือมีบ้านที่ราคาเป็นสิบล้านมีอาหารที่อร่อยอร่อยและก็มีภรรยาที่ซอละห์ วะบะดุฮุมยะรอบางคนเห็นว่า อัสซะอาดะตุฟิตตะฟันนุนิบิลมะกูลาอัลลซีนะ ว่าความสุขที่แท้จริงนั้นคือ จะกินอาหารอย่างไรก็ได้เพราะในบ้านมีพร้อมทุกอย่าง วะบะดุฮุมยะรอ บางคนเห็นว่าอัสซะอาดะตุยูซูลิริสกิลฮาลาลวัลอิลมิบิลอิลมินนาฟิอว่าความสุขที่แท้จริงนั้นคือได้มาซึ่งริสกีที่ฮาลาล และความรู้ที่เป็นประโยชน์ วะบะดุฮุมยะรอ บางคนเห็นว่า ความสุขที่แท้จริงนั้นคือมีการอีหม่านต่ออัลลอฮ์อย่างเต็มร้อยและพร้อมไปกับอามันที่ซอและห์พี่น้องครับ เจ็ดอย่างนี้เรื่องดีๆทั้งนั้นเลย มุมมองแต่ละคนแต่ วะลามานิอามินดุคูลิกุลลุมาซุกรฟิมะฟุมิสะอาดะ พี่น้องครับ ไม่ห้ามเลย ใครจะไปจับเอาประเด็นไหนเจ็ดเจ็ดประเด็นที่ผมกล่าวนี้เชิญเลยครับ ไม่ห้ามแต่ มันมีข้อสังเกตว่า อันนัสสะอาดะตะ แท้ที่จริงไอ้ความสุขเนี่ย นะครับมันแบ่งออกเป็นสองเท่านั้น ที่กล่าวมาเจ็ดเพื่อให้พี่น้องได้คิดแต่จริงๆแล้วมันมีอยู่สองอย่างเท่านั้น หนึ่ง ความสุขในดุนยา ใช่ไหมครับ ซะอาดะตุดุนยาวียะมุอักกอตันบิอุมรินกอซีรินมะฮดูดะ ความสุขในดุนยาชั่วครู่ชั่วยาม ด้วยกับอายุที่ถูกกำหนดไว้ห้าสิบปีหกสิบปีเจ็ดสิบปีหนึ่งแล้วนะครับ สอง วะซะอาดะตุนอุครวียะตุนดาอิมะตุนลังกิตออะละฮา ความสุขในอาคิเราะห์ จบไหมครับ คงทนถาวรไม่มีการสูญสิ้นแม้แต่นี่ละวินาทีเดียว แต่ มันมีกฎอยู่ว่า อันนัสซะอาดะตัดดุนยามักรูนะตุนบิซะอาดะติลอาคิเราะห์ พี่น้องครับ ความสุขในดุนยาที่ว่าสุขนั้น จะต้องควบคู่กันไปกับความสุขในอาคิเราะห์ มีบ้านราคาเป็นล้านแต่ไม่เคยขาดบัตรยามาที่มัสยิดเลย หยิบยื่นให้การช่วยเหลือ การงานของอัลลอฮ์ รวยอย่างนี้อัลลอฮ์ต้องการ นะและ ความสุขที่สมบูรณ์ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์นั้น พี่น้องครับ อุลามะเขาพูดไว้นี่เราเถียงไม่ได้แม้แต่เพียงนิดเดียว อันแรกความสุขในอาคิเราะห์ไม่มีวันขาดตอน ความสุขในดุนยาที่ว่าสุขนั้นต้องควบคู่กันไปกับความสุขของอาคิเราะห์ หนึ่งแล้วนะ ว่าอันนัสซะอาดะตัลกามิละตะฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ พี่น้องครับ ไอ้ความสุขที่สมบูรณ์แบบล้านเปอร์เซ็นต์ในดุนยาและอาคิเราะห์นั้น อินนามาฮิยะลิลมุมินีนัลมุตตะกีนจะได้กับคนมุมินและมุตตะกีนคือใช้ชีวิตในดุนยาในสภาพที่แบ่งเวลาให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนที่ทำดุนยาจนหัวหดก้นขิด ไม่เคยแบ่งเวลาให้กับอัลลอฮ์เลย พี่น้องครับเขาเรียกคนโง่หรือคนฉลาด ไม่รู้แม้กระทั่งว่าใครเป็นผู้ประทานริสกีให้กับเราใช่หรือเปล่า พอนึกไม่ออกเวลาอัลลอฮ์ให้ริสกีโทษนะครับใช้คำหนักๆนี่ของกูนี่ของกูนี่ของกูลูกกูเมียกูทรัพย์กูที่ดินกูไหนของเรา คิดสิครับเพราะเราต้องกลับเนี่ย ฉะนั้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานชัดเจนครับไม่เชื่อได้ไหมมุรตัด ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานุตตักุลลอฮะฮักกะตุกอติ โอ้บรรดากลุ่มชนที่อีมานแล้วทั้งหลายจงกลัวอัลลอฮ์กลัวให้จริง วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมุน อย่าตายนะจนกว่าจะเป็นมุสลิม ความหมายอันนี้คืออะไร ความหมายอันนี้คืออะไร เลือกเกิดเลือกได้ไหมครับ ฮะ เลือกเกิดเนี่ยเลือกได้ไหม แต่เลือกตายเลือกได้ไหมเลือกตายเลือกได้ก็อัลลอฮ์บอกไงอย่าตายจนกว่าจะเป็นมุสลิม เรารู้ตัวเราหรือยัง ว่าทุกวันนี้เราเป็นมุสลิมหรือเป็นแค่แขก อะไรก็ได้ พี่น้อง ง่ายนิดเดียว พอได้ยินคำสอนของอัลลอฮ์และรอซูลแล้ว พี่น้องครับ ถ้าไม่ไกลเกินความสามารถต้องไป ตัวเองต้องไปและต้องพาลูกไปด้วย พอได้ยินเรื่องราวของการบริจาคไปในทางของอัลลอฮ์ เอาไปเลยครับ เพราะอัลลอฮ์บอกอินซะกัรตุมละอาซีดันนะกุมถ้าเจ้าขอบคุณเราเพิ่ม ความหมายตรงนี้ขอให้ความหมายอีกครั้ง พี่น้องครับบางคนนี่มีเงินเป็นร้อยล้าน แต่ไม่จ่ายซะกาตเนี่ยพี่น้องว่ามี นี่ไง เวลาอัลลอฮ์ให้แล้วลืมตัวแต่ไม่รู้หรอกที่อัลลอฮ์ให้รวยเป็นร้อยล้านและซะกาตไม่จ่ายคือให้อย่างโกรธไม่ได้ให้อย่างรัก คนเหล่านี้จะตายในสภาพที่คว้ากะลิมะชะฮาดะห์ไปไม่ได้ ก็อัลลอฮ์บอกในอัลกุรอาน ฟะลัมมานาซูมาซุกิรูบิฮิ ฟะตะฮนาอะลัยฮิอับวาบะกุลชัยอินอัลลอฮ์บอกว่าเมื่อคนเหล่านั้นลืมข้อคิดลืมสิ่งเตือนใจที่เราเตือนเขาไว้เคยโดนบาลาหนักๆเคยแขนหักเคยขาดทุนเคยคนที่ตที่ตายไปคนที่เรารักที่สุด ไม่เคยคิดที่จะกลับตัวเป็นคนดี ฟะลัมมานะซูมาซุกิรูบิฮิฟะตะฮนาอะลัยฮิอับวาบะกุลละชัยอินเมื่อพวกเขาเหล่านั้นลืมข้อเตือนที่เราเตือนเนี่ยเราเตือนนะครับ ไม่สนใจไม่รับรู้ ฟะตะฮนาอะลัยฮิอับวาบะกุลละชัยอินเราเปิดให้กับมันเลยทุกประตูในดุนยามีความร่ำรวยมีอำนาจทรัพย์สมบัติมากมายก่ายกอง ฮัตตาอิซาฟาริฮูบิมาอูตูจนกระทั่งคนเหล่านั้นเมื่อเขาดีอกดีใจที่อัลลอฮ์ให้นึกว่าอัลลอฮ์รัก ฟะอิซาฮุมมุบลิซูนทันใดนั้นอะคัซนาฮุมบักตะตันฟะอิซาฮุมมุบลิซูนเราลงโทษมันโดยกระทันหันทันใดนั้นมันหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างอาซาบในอาคิเราะห์ครับพี่น้องอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนะมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟฟารา อัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรันกะมาอัมรอัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ซัยยิดุลจินนิวัลบะชัรอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมอะลาฮาซานนบียิลกะรีมมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิอัจมะอีนอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาติอัฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตอินนะกะซะมีอุนกอรีบุนมุญีบุดดะวะตวะยากอฎียัลฮาญาตร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะวะฟิลอาคิเราะติฮัสนะวะกินาอะซาบันนารวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอะกิมิสศอลาฮ์